ทำไมบางคนนะครับไม่ว่าจะออกกำลังกายมากี่ปีก็แล้วแต่บางคนเนี่ยออกมา 2 ปี 3 ปี 5 ปีแล้วนะครับแต่ว่าหุ่นมันก็ยังอยู่ทรงเดิมนะครับยังไม่ค่อยเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับสาเหตุนะครับส่วนใหญ่นะครับหนึ่งเลยคือไม่คุมอาหารนะครับยังมีการกินที่เหมือนเดิมนะครับผมซึ่งบางคนอาจจะกินเป็นแคลอรี่ surplus หรือว่ากินมากกว่าที่ร่างกายต้องการเนี่ยอาจจะไม่ได้มากนะครับเพราะฉะนั้นการที่เขาออกกำลังกายมันก็เลยอาจจะทำให้หุ่นของเขานั้นทรงๆนะครับอาจจะเพิ่มนิดหน่อยหรือว่าบางทีก็อาจจะลดแต่ว่าก็ลดแค่นิดเดียว และอย่างที่2นะครับคือการออกกำลังกายนะครับบางคนออกกำลังกายโปรแกรมเดิมตลอดนะครับ1ปี 2 ปี 3 ปีนะครับไม่ได้เพิ่มความเข้มข้นเลยนะครับหรือว่าบางคนออกกำลังกายก็ไม่มีระบบระเบียบแบบแผนที่แน่นอนนะครับบางคนมาออกแขน1เซตอ่ะก็ไปออกหลังต่อนะครับออกหลังเสร็จก็ไปออกขาสัก1เซตคือมันไม่ได้มีระบบระเบียบนะครับว่าร่างกายนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะสร้างมวลกล้ามเนื้อเนี่ยร่างกายต้องได้รับความตึงเครียดนะครับในมวลกล้ามเนื้อมัดนั้นๆเช่นเราอาจจะต้องออกให้มันเป็นเซตนะครับระบบการพักนะครับที่ไม่มากจนเกินไปแล้วก็มีเซตการออกกำลังกาย weight training นะครับประมาณสัก 3-4 เซตหรือว่า 3-5 เซตนะครับต่อ1มัดกล้ามเนื้อต่อ1ท่าซึ่งบางคนเนี่ยออกกำลังกายมานานก็จริงนะครับแต่ว่าไม่เคยออกกำลังกายเป็นเซตที่ถูกต้องเลยบางคนออก1มัดกล้ามเนื้อแค่1เซต2เซตแล้วก็อาจจะมีการพักที่นานรวมถึงน้ำหนักที่เล่นนะครับก็อาจจะเป็นน้ำหนักเดิมๆที่เขาเล่นมาแล้วนะครับหลายเดือนหรือว่าหลายปีนะครับทำให้ร่างกายของเขานะครับไม่สามารถพัฒนาต่อขึ้นไปได้เพราะฉะนั้นนะครับใครก็แล้วแต่ที่ออกกำลังกายมาต่อเนื่องนะครับ2ปี 3 ปี 5 ปีนะครับแต่หุ่นก็ยังอยู่ทรงเดิมยังไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเหมือนคนอื่นที่เราแบบพยายามมองแล้วอุ้ยทำไมคนนี้เขามีซิกแพคได้ทำไมคนนี้จากอ้วนแล้วแบบมาผอมดูดีเลยนะครับลองไป analyze ตัวเองนะครับว่าเฮ้ยเราได้คุมอาหารไหมโปรแกรมการออกกำลังกายของเราเป็นยังไงนะครับและผมเชื่อมั่นเลยนะครับว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนการคุมอาหารนะครับแล้วก็มีการออกกำลังกายที่มีระบบระเบียบแบบแผนนะครับและการลดด้วยความรู้นะครับจะทำให้เรานั้นไปถึงเป้าหมายได้อย่างแน่นอน